สวัสดีครับทุกคน ครับเทอมนี้ มีวิชาหนึ่งครับที่ครูสอนนักเรียนช่างไฟฟ้า ทุกๆปีการศึกษา วิชาที่ว่านี้คือวิชา เครื่องวัด ไฟฟ้าครับ แต่ก่อนจะเรียนวิชาเครื่องวัดไฟฟ้าเนี่ยอยากจะถาม นักเรียนนักศึกษาทุกคนรวมถึงผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับว่า ทุกท่าน รู้จัก เครื่องมือวัด เครื่องมือวัดนะครับ เครื่องมือวัด อะไรบ้าง ถ้าจะไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปครับ ตอบมาในเม้นต์นะครับว่า คนละหนึ่งฮะคนละหนึ่งคำคำตอบนะครับ เอาว่าไม่ซ้ำคนอื่น เอาว่าไม่ซ้ำคนอื่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับอ่าเครื่องมือวัด มีอะไรบ้าง เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ในชีวิตประจำวันเราใกล้ๆตัวเลย นี่ ใช้วัดความยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงว่า ความวัดความยาวเนี่ยไม้บรรทัดหรือตลับเมตรเนี่ย เอออย่างอย่างคนไทยนะ คนไทยนี่ก็วัดเป็นวาเป็นศอกฝรั่งนี่ก็วัดเป็นฟุตเป็นเมตรก็ว่าไป เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่า ในเรื่องของในรายวิชาเนี่ยเขาจะต้องมี มาตรฐานที่เป็นกลาง เหมือนเหมือนเราสื่อสารกันเนี่ย คนไทยพูดกับคนไทยรู้เรื่องเขมรพูดกับเขมรรู้เรื่องฝรั่งพูดกับฝรั่งรู้เรื่อง แต่ถ้าทั้งเขมรฝรั่ง ทุกอย่างเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน จะทำยังไงถึงจะรู้เรื่องอ่าพูดว่าจะต้องมาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันแบบนี้ ก็เดี๋ยวจะพูดกันในรายวิชานี้นะครับ แต่ตอนนี้กำลังถามว่า เครื่องวัดที่ทุกคนรู้จักมีอะไรบ้างอ้าวผมยกตัวอย่างแล้วนะครับนี่ครับ <laughs> ทุกคนรู้จักนะตลับเมตร นะนะครับ อ่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างครับ นี่เครื่องวัดตัวนี้คืออะไรครับ เครื่องวัดตัวนี้เขาเรียกว่ามัลติมิเตอร์ครับ จะเป็นเครื่องวัดที่เราจะต้องเรียนในวิชานี้เลยครับ เครื่องวัดไฟฟ้าอ่าเครื่องมือวัดไฟฟ้า เมื่อกี้เครื่องมือวัดความยาวใช่ไหมอันนี้เป็นเครื่องมือวัดไฟฟ้าครับอ่าสองตัวอย่างนะครับ อีกสักนิดหน่อยครับ อ่านี่ก็เครื่องมือวัดครับ <laughs> นี่ก็เครื่องมือวัดครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ทำมาหากินของหลวงพ่อหลวงพี่ครับนี่ต้องขอขอบขอบพระคุณนะครับอ่าหลวงพี่ จากวัดบัวขวัญนะครับ พระอารามหลวง นี่ก็เป็นเครื่องมือวัดนะครับนี่นะฮะที่เขาใช้ทำมาหากินนะฮะ และ นี่ก็เหมือนกันครับ นี่ เครื่องมือวัดเหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องมือวัดที่หลวงพ่ออ่าหลวงพี่ใช้ในการทำมาหากินขาดไม่ได้ครับ อันนี้ขาดไม่ได้ เอ้าแล้วท่านนะครับ ทุกท่านนะครับ เครื่องมือวัดที่ท่านรู้จักในชีวิตประจำวันที่เคยพบเคยเห็นนะฮะมีอะไรบ้าง ตอบมาครับ อย่าลืมนะครับ ปุ่มเขามีปุ่มอะไรบ้างให้กด กดติดตามนะครับ กดไลค์กดไลค์ก็กดไปเลยครับ อยากกดไลค์ก็กดไปเลยครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพบกันในวิชาเครื่องวัดไฟฟ้าครับ สวัสดีครับ